ประเทศจีนตอนนี้รายได้ แล้วไปอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อันนี้ตกใจที่สุดเลยก่อนมาเราทำ
เอาขอเลย อืม
research มาว่าประเทศจีนตอนนี้รายได้จะอยู่ที่ประมาณ30,000นะก็รายจ่ายอยู่ที่27,000คล้ายกับประเทศไทยมาก
อืม รายได้30,000
ต่อเดือน
รายจ่าย27,000
14,000 24,000ขอโทษ
24,000ก็คือเก็บได้6,000
อืม
เออเก็บได้อืม
เขาก็จะบอกว่ากับกรุงเทพคล้ายใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากแล้วก็ที่การกินจริงๆที่จริงก็ไม่ได้แพงมาก
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันใช่ใช่ อืม มันแล้วแต่เมืองอะ
อืมอืมอืม
คือไปกับเซี่ยงไฮ้มันก็ตกใจทุกที่นะ
น่าจริงเราก็ไปร้านดีๆที่กรุงเทพร้านดีๆก็แพงนะ
อืม มันใช่มันก็คือมันเพิ่งจะเงินเฟ้อตอนนี้ไงใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ากับเซี่ยงไฮ้มีความรู้สึกไปสิงคโปร์เลยนะ
อื ม อื
มันแพง
ม แพงขนาดนี้เลย
ของกินอะไรโอ้แพงมากเลยเนี่ยอะสมมติว่าเสื้ออย่างนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมกรุงเทพสมมติว่า1,000-2,000เนาะ
อืม อืมอืม อืม
เซี่ยงไฮ้อะเข้าห้างอะ4-5 พันขึ้นไป
โอ้ยเข้าห้างแพงมากขนาดในบ้านเกิดก็
สี่ห้าพันขึ้นไปเป็นถึงหมื่นเลยเออ
โอ้ยแพง แพงแพง
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปใช้จ่ายยังไงอยู่ตรงโซนไหนเนาะขณะอยู่ในเมืองมันก็ต่างกันเนาะใช่ไหมนอกเมืองก็ถูกกว่าใจกลางเมืองก็แพงแต่ถ้าเราไปเรียนมหาลัยก็
อืมอืม อืมใช่
ละแวกแถวมหาลัยยังไงก็หาได้ของที่ไม่ได้แพงมาก
อืม
ใกล้เคียงกับกรุงเทพเนาะอืมใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง ค่าห้องแต่ว่าถ้าเราทำงานที่นู่นค่าเช่าจะแพงกว่าที่ไทยค่าเช่าจะถูกกว่า
อืม อืม